ที่เรื่องที่เราตรวจสอบกันทุกวันนั้นก็คือทิศทางของราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะตลาดภาคฝั่งสหรัฐนั้นเขาหยุดกันไปเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆค่ะวันนี้จะต้องใช้กลยุทธ์ไหนในการลงทุนจับทิศทางกันใน Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณภวันนววัฒนทรัพย์ค่ะรองประธานกรรมการบริหารของ YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะคุณภวันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ราคาทองในตลาดโลกก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆจริงๆนะคะเพราะว่าในส่วนของต่างชาติพอสหรัฐเขาไม่ซื้อขายกันก็เลยเงียบเหงาไป แต่ว่าเช้าวันนี้สิคะ
ค่ะสหรัฐ ค่ะ
ราคานั้นปรับตัวลงมาต้องทำอะไรกับทองที่ถืออยู่ในวันนี้ไหมคะ
คือเนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเป็นวัน Thanksgiving Day ไม่มีการเทรดเลยพอเช้าวันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีการเทขายกันมาค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกว่าถ้ามอง
ค่ะ
ตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นขาลงแต่สาเหตุหลักๆที่มันขึ้นมาก็เรื่องของโปรตุเกสเรื่องของจีน แล้วก็ เรื่องของ เกาหลีทีนี้ปัจจัยหลักเราต้องมองถ้า
ค่ะ
วันที่ 28 ที่จะถึงเนี้ยมันจะมีการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับสหรัฐ
ค่ะ
ถ้าการซ้อมรบอันนี้เนี่ยไม่ทำให้เกาหลีเหนือ มีปฏิกิริยาที่จะตอบโต้ปัญหาเรื่องทองคงจะไม่ขยับก็จะเป็นเทรนขาลงแต่ถ้าเกาหลีเหนือมีการตอบโต้ในวันอาทิตย์จันทร์เช้าอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ
กลับขาขึ้นเป็นขาขึ้นได้ค่ะ
ถ้าระหว่างนี้บ้านเราปิดการซื้อขายอยู่ด้วยความชัดเจนจะเกิดขึ้นในช่วงที่บ้านเราปิดต้องทำอะไรกับทองที่ถืออยู่ในวันนี้ไหมคะ
ถ้าถามดิฉันแนะนำนักลงทุนว่าใครที่มีสถานะ ถือทองอยู่หรือเป็นรองกับ Gold Future ดิฉันแนะนำให้ปิดสถานะก่อนเพื่อรอดูเหตุการณ์เพราะว่าเราคาดหวังไม่ได้เลยว่า เกาหลีเหนือจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับการซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้กับอเมริกาค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าดูจากติดตามจากข่าวนะคะโอกาสที่ สิ่งที่เราไม่อยากเห็นนั่นแหละเพราะว่าข่าวออกมาบอกว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะพัฒนาไปสู่การเกิดสงคราม ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้เยอะจริงๆจะถือลุ้นดีไหมคะ
คือถ้าถามดิฉันจริงๆนะคะ ถึงเขาซ้อมรบกันจริงๆหรือว่าเกาหลีเหนือมีปฏิกิริยาจริงๆดิฉันก็ไม่มองว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะน่าจะมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การเข้าไปลองในขณะที่ปัจจัยทางเทคนิคเป็นเทรนขาลงเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยง คือเมื่อ2
ค่ะ
วันที่แล้วถามดิฉันเนี่ยดิฉันยังบอกว่ามันเป็นเทรนที่ยังไม่ชัดตายไม่ชัดยังไม่อยากแนะนำแต่อย่างวันนี้เราก็เห็นชัดๆเลยว่าลงมาแล้วถึง10
ค่ะ ค่ะ
เหรียญ
ค่ะ
รับต่อไปมันคือ 1,355 ถ้าหลุด 1,355 ก็มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ที่ 1,330 อีกเพราะฉะนั้นการเข้าไปถือลองในช่วงนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าวันนี้ราคานั้นจะลงมาต่ำที่สุดที่ 1,365 ก็เป็นระดับที่ควรที่จะมีการปิด position นะคะ
ค่ะก็น่าจะปิดสถานะลองเพราะว่าดิฉันมองแล้วว่านี่คือช่วงที่ยุโรปเพิ่งเปิดลงมาได้ถึง10 เหรียญเพราะฉะนั้นเชื่อว่ายุโรปก็น่าจะเทขายทำกำไรกันต่อเนื่องลงมา
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าปิด position ในวันนี้จริงๆถือเงินสดก่อนกำไว้ก่อนไว้รอลุ้นอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะลองลุ้นก็อยากจะให้ลุ้นไม่เป็นปริมาณที่น้อยลงมานะคะ
ค่ะก็อยากลุ้นก็ได้แต่ว่าเผื่อพอร์ตไว้นิดนึงได้แต่อย่าลุ้นทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ค่ะ
เพราะปัจจัยทางยุโรปกับปัจจัยทางจีนเนี่ยทางยุโรปเขาก็มีนโยบายในการรัดเข็มขัดใช้ระยะเวลา4 ปีเพราะฉะนั้นหลังจากนโยบายอันนี้ออกมาก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับสถานะของยูโรโซนได้ดีขึ้น
ค่ะ
เงินยูโรก็เริ่มปรับตัวขึ้นมาบ้างแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คำแนะนำจาก YLG ในวันทำการสุดท้ายของวันนี้นะคะแนะนำค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ ถือทองอยู่หรือว่ามี position long อยู่นะคะใน Gold Future แนะนำค่ะว่าให้มีการทยอยปิดสถานะหรือว่าคุณผู้ชมที่รับความเสี่ยงได้เยอะจริงๆอยากจะถือลุ้นไปจนถึงวันจันทร์ลดลงมาสักนิดนึงก็ดีนะคะเพราะว่าความมั่นใจค่ะที่ ราคาทองในระยะสั้นนี้จะไปต่อนั้นเหลือน้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมบอกว่าโอกาสที่จะปรับฐานลงมาถ้าหลุดระดับ 1,355 โอกาสที่จะไหลลงไปลึกถึง 1,330 มีนะคะถ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้การซ้อมรบระหว่างเกาหลีใต้และก็สหรัฐนั้น ถ้าเกาหลีเหนือเขาไม่ทำอะไรเกิดขึ้นไม่ได้นำไปสู่การเหตุการณ์ที่รุนแรงไปมากกว่านี้ราคาทองคำนั้นมีโอกาสที่จะปรับฐานมากกว่านะคะสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาทองคำค่ะคุณผู้ชมติดตามได้นะคะทุกวันในรายการปรับกลยุทธ์กับทางด้านของ YLG ค่ะ